สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Fanhero Channel และในคลิปนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ หากซูเปอร์แมนฆ่าพ่อแม่ของแบทแมนอะไรจะเกิดขึ้น หากเรามองย้อนกลับไปถึงจุดกำเนิดของสองซูเปอร์ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่แบทแมนและซูเปอร์แมนก็คงพอจะทราบกันดี เด็กชายบรูซเวนที่ออกมาจากโรงหนังกับพ่อแม่ พ่อแม่ของเขาได้ถูกโจรในตรอกยิงตาย ก่อนที่เขาจะตัดสินใจกลายมาเป็นแบทแมน กับเรื่องราวของเด็กเอเลี่ยนบ้านแตกจากดาวคริปตัน ที่ยานบินของเขาตกลงในไร่ที่รัฐแคนซัส และถูกเก็บไปเลี้ยงดูโดยสองสามีภรรยาชาวไร่ ก่อนจะเติบโตขึ้นมาเป็นบุรุษจอมพลังในนามของซูเปอร์แมน แต่จะเป็นอย่างไรถ้าซูเปอร์แมนเป็นต้นเหตุให้พ่อแม่ของบรูซต้องตาย โดยเป็นเรื่องราวในจักรวาลคู่ขนาน ปรากฏอยู่ใน comic Elseworlds แปดสิบ Page Giant ชื่อว่า Worlds Apart โดยเรื่องมีอยู่ว่า ในตอนที่บรูซออกมาจากโรงหนังกับพ่อแม่ ออกวิ่งร่าเริงไปตามประสาของเด็กนั้น ก็เป็นตอนเดียวกันกับที่ยานของซูเปอร์แมนได้มุ่งตรงมาอย่างโลก แต่แทนที่ยานของซูเปอร์แมนจะมุ่งไปตกที่ไร่แคนซัสตามสูตร มันกลับตกลงในจุดที่ครอบครัวของบรูซอยู่แทน ซึ่งได้เกิดแรงระเบิดขึ้นเป็นวงกว้าง และฆ่าพ่อแม่ของบรูซในทันที ส่วนบรูซนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส กลุ่มของวายร้ายเล็กซ์ลูเทอร์ได้มาถึง ในจักรวาลนี้ลักษณะของเขาเป็นชายหัวโล้นร่างใหญ่คนหนึ่ง พวกเขาตรวจพบว่ามีเด็กอยู่ข้างในยานนั้น ซึ่งดูจะมีพลังมากเสียด้วย ลูเทอร์บอกให้พรรคพวกนั้นขนย้ายยานบิน และทารกน้อยไปไว้ที่ห้องแลบของเขาที่เนวาดา และถามนายกเทศมนตรีของเมือง ซึ่งเป็นพวกของเขาว่ายังมีพยานผู้เห็นเหตุการณ์มีชีวิตรอดอยู่หรือไม่ นายกเทศมนตรีตอบว่ามีเพียงเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เหลือรอดเท่านั้น แต่เขาไม่อยู่ในสภาพที่จะมาขัดขวางงานของพวกเขาได้หรอก บรูซนั้นนอนอยู่บนเตียงคนไข้ เขามีผ้าพันแผลพันอยู่รอบตัว อัลเฟรดได้มาเยี่ยมเขา บรูซพูดว่าเขาบังเอิญได้ยินแผนการของลูเทอร์ ทั้งเสียงของระเบิด ทั้งยานพาหนะ และมีเด็กที่อยู่ข้างในด้วย บรูซสาบานว่าไม่ว่าจะต้องตามจนสุดหล้าฟ้าเขียว เขาก็จะตามฆ่าไอเด็กเวรนั้นให้ได้บรูซได้ฝึกฝนตัวเองให้กลายเป็นบุรุษในหน้ากากที่มีนามว่าแบทแมน เขาเติบโตขึ้นมาด้วยความแค้น พร้อมกุมความลับที่ฝังไปพร้อมกับศพของพ่อแม่ของเขาไว้ ความลับที่จะนำทางเขาไปสู่ชายคนนั้น ยี่สิบ ปีต่อมา บรูซในร่างของแบทแมนได้ลอบเข้ามาที่ห้องแลบของลูเทอร์ ขณะนั้นลูเทอร์กำลังทดสอบพลังของซูเปอร์แมนอยู่พอดี เขาฟูมฟักฝึกฝนซูเปอร์แมนมาดังลูกชาย และความฝันในการครองโลกของสองพ่อลูกก็ใกล้จะเป็นจริง ทันใดนั้นแบทแมนก็ได้กระโจนตัวเข้ามา ซูเปอร์แมนรีบเข้าไปบังลูเทอร์เอาไว้ ตอนนี้ทั้งสองได้มาประจันหน้ากัน ด้านหนึ่งคือตัวตนผู้มีพละกำลังดุจพระเจ้า อีกด้านเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยความเกลียดชัง แบทแมนเล็งปืนไปที่ซุป และยิงกระสุนรัวสี่นัด ซึ่งบุรุษเหล็กก็ไม่เกรงกลัว เพราะกระสุนปืนทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าซุปประมาทไป เพราะมันไม่ใช่กระสุนธรรมดา แต่เป็นกระสุนแร่คริปโตไนท์ ซุปล้มลงสิ้นใจทันที ลูเทอร์เสียใจมาก ลูกชายของฉัน แกพรากเขาไปจากฉัน แบทแมนได้ถอดหน้ากากของเขาออก ซึ่งใบหน้าครึ่งหนึ่งของเขาเละเพราะว่าถูกไฟเผา ในที่สุดเขาก็สามารถแก้แค้นได้สำเร็จ ก่อนกล่าวว่า แม้ลูเทอร์จะพยายามทำลายธาตุที่เป็นจุดอ่อนของซูเปอร์แมนบนโลก แต่เขาก็สามารถหาคริปโตไนท์ได้มากพอ ที่จะเอามาทำเป็นกระสุนได้ ห้า นัด ก่อนจะจ่อปืนไปที่หัวของตัวเอง และกล่าวว่า สี่นัดสำหรับซูเปอร์แมนของแก และอีกนัดที่จะพาฉันไปหาพ่อกับแม่ แบทแมนยิงนัดที่ ห้า ใส่หัวของตัวเอง เขาล้มตายลงอยู่ตรงนั้น ในโลกที่ดีกว่านี้ ความแตกต่างของพวกเขาจะทำให้พวกเขากลายเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่ในจักรวาลแห่งนี้ มันคือจุดจบของพวกเขาทั้งคู่ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ dark พอสมควรนะครับ ซึ่งนี่ก็จบไปแล้วสำหรับการ์ตูนสาย dark อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ต้องคอยติดตามกัน See you again goodbye สวัสดีครับ